เน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอโอสินคือชาวคุกกี้รันโอเว่นเบรกคนนะผมวันนี้นะครับก็มาพบกับคุกกี้รันโอเว่นเบรกใน patch ใหม่กันนะผมวันนี้อัปเดตก็เป็นอัปเดตวันที่28เนาะโอเค28ใช่ใช่ใช่28 กุมภาพันธ์นะครับผมก็เป็นวันสิ้นเดือนพอดีก็ขึ้นเดือนใหม่แล้วเป็นอันนี้เป็น patch เดือนมีนานะครับผมก็เป็น patch ที่โอ้โห สีสันพาสเทลสวยงามสดใสมากนะผมนึกว่าอยู่ patch วาเลนไทน์ <laughs> เปิดมาก็ขายของนะผมเรามาดูกันดีกว่าว่าในอัปเดตใหม่เนี่ยโปรเจกต์ Cookie Runway เนี่ยมันมีอะไรมาใหม่บ้างนะผม เราไปเริ่มกันเลยนะอันนี้ก็คือเข้าเกมแบบสดๆร้อนๆเพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยนะผมโหลด patch เสร็จก็กดอัดคลิปปึ้งเลยนะฮะ เรามาดูกันดีกว่านะผมก็มีการเรื่องของโหมดกิจกรรมโปรเจกต์ Cookie Runway ก็น่าจะเป็นทำ quest นะผมแล้วก็มันมีเรื่องของชุดของคุกกี้ผู้กล้าหาญชุดใหม่นะผมเป็น skin ใหม่ซึ่ง skin เนี้ย มันจะได้จากหลังจากจบกิจกรรมไปเนาะก็ไปเล่นทำกิจกรรมไว้นะผมแล้วก็พอจบกิจกรรมเนี่ยจะได้มันจะสุ่มแจกไม่ใช่สุ่มแจกสิมันจะแจกทุกคนในเซิร์ฟเลยนะผมแจกทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ก็ จะได้ skin นี้ไปซึ่งมันก็จะมาจากการโหวตตัว skin นะผม ก็คือทำกิจกรรมแล้วก็แต่งตัวให้กล้าหาญแล้วก็จะได้ skin อันนี้ก็คือตามที่ผมเข้าใจนะผมคืออันนี้ดูจาก teaser มาด้วยไง <laughs> แล้วก็มีเรื่องของบอสตัวใหม่นะผม blah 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 ตั๊กแตนตำข้าวทะเลทรายก็ถ้าใครเป็นสายวิ่งปราบบอสก็บอสใหม่มาแล้วนะผม มีการเลือกสุ่ม skin โมเดลแฟชั่นโรแมนติกสายพังของคุกกี้สายไหม White Choco โอเกรนะผมตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 27 เมษายนก็คือมีตู้มานั่นเองนะฮะ แต่ตู้รอบนี้มาแค่ 3 ตัวก็น้องไทม์ตู้น่าจะมากลางเดือนนะผมวันที่ 14 มีนาเนาะ โอเคก็เข้าใจได้นะแต่ว่า ไม่มีเพิ่ม rate ของตัว skin rare แฮะสงสัย rare นี่อาจจะต้องไปสุ่มเพิ่มแล้วก็ซื้อเพิ่มเอาเองนะผม แล้วก็มีการสุ่ม skin เยลลี่เซตใหม่ของเมอแรงโลโกโก้นะครับผมก็เป็น skin เซต epic skin เยลลี่เนาะใครเป็นสายแบบแต่งตัวอะไรเงี้ยก็ไปซื้อกันได้มีการปรับลด mission ความยากนะผมของ การ test เนาะใบอนุญาตนะผมก็คือ ใบอนุญาตเนี่ยตั้งแต่ 2-2 ยาวไปจนยัน 10-3 ในบางด่านเนี่ยก็จะมีการปรับให้ง่ายขึ้นนะผมแต่ว่า Final Test เนี่ยก็คือไอ้ด่านที่4อ่ะ4ย่อยของแต่ละด่านอ่ะยังยากสุดยังยากเหมือนเดิมนะ ก็ผมก็อาจจะต้องไป ฝืนเล่นเอาละกัน <laughs> คือเขาไม่ได้ปรับเรื่องของ Final Test นะผม แต่ว่าไอ้ด่านปกติอะ มันเขาเรียกว่าไงอะ มันเล่นง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็บวกกับมีเรื่องของ ไอ้อะไรนะ มันจะมีการเปิด ระดับใหม่ด้วย แล้วก็สามารถเคลียร์ระดับใบอนุญาตต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องเล่นไอ้ด่าน Final Test ก็ได้นะผม แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าจะได้รางวัลสุดท้ายหรือเปล่า น่าจะไม่ได้นะผม ต้องเล่นให้ครบ ยังไงก็ต้องบังคับเล่นให้ครบอยู่ดีอ่ะ ง่ายๆเลย มีการเลือกของหน้าจอเลือกทั้งหมด เพิ่มฟังก์ชันรายการโปรด แตะที่ปุ่มรูปดาวที่แถบด้านขวาบนของโหมดที่ต้องการ เพื่อกำหนดให้โหมดอยู่บนตำแหน่งด้านซ้ายสุดตลอด ก็คือ มีการเลือกของโหมดนะครับผมนำปุ่ม Cookie Diary ออก ซึ่งจะสามารถ เข้า Cookie Diary ได้ทางที่ล็อบบี้หลัก กดที่เลเวลหลบหนี แล้วก็ปุ่ม Diary ก็คือย้ายปุ่ม Diary ไปไว้ที่ ปุ่มเลเวลการหลบหนีนั่นเองนะผมเป็นเมนูย่อยเนาะ มีการแปลงดีไซน์ของปุ่มเล็กน้อย อันนี้ก็ผมยังไม่ได้ดูนะผม เลเวลการหลบหนีนะผม เพิ่มเลเวลการหลบหนีตอนนี้สุดที่เลเวล330เนาะ ก็ยังว่าเวลมันขึ้นเรื่อยๆนะผม เพิ่มความสามารถเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดขณะที่วิ่งความเร็วสูง 75 คะแนนที่เลเวล260นะผม แต่ถ้ามีเลเวล260 อยู่แล้วเนี่ย จะได้โบนัสนี้อัตโนมัติเนาะ มีการเพิ่ม tag ใหม่นะครับผม ก็คือ tag น้ำยาเพิ่มพลังสำหรับคุกกี้ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยการเก็บน้ำยาพลังชีวิต แต่มีการลบ tag ฟื้นพลังของคุกกี้และเพชรที่และสมบัติที่เพิ่ม tag ใหม่เข้าไปแทนนะผมก็ ไม่รู้ว่ามันจะดูง่ายขึ้นหรือยากลงนะ รวมถึงสมบัติคุกกี้เพชรสมบัติที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตของคุกกี้นอกเหนือจากการเก็บน้ำยาเพิ่มพลังชีวิตจะยังคง tag ฟื้นพลังไว้ แล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกคืนชีพอะไรพวกนี้แหละมั้ง ก็จะเป็น tag ฟื้นพลังแทนก็จะเป็น tag ฟื้นพลังใช่ไหมแต่ถ้าเป็นความสามารถที่เกี่ยวกับการผลิต potion มันจะกลายเป็น tag น้ำยาเพิ่มพลังแทนก็ ไม่รู้ว่าดูง่ายขึ้นหรือยากลงได้ง่ายขึ้นแหละ อ่ะ challenge คุกกี้นะผมมีการปรับ Earl Grey White Choco สายไหมให้คะแนนเนี่ยมีการปรับมาเพราะว่า3ตัวนี้มันมีการปรับเนาะ แทนที่ map หมู่บ้านฤดูหนาวแสนอบอุ่นด้วยวิหารวีรบุรุษผู้สูงศักดิ์อันนี้น่าจะเป็นด่านใหม่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมมีการปิดด็อกเตอร์วาซาบิชั่วคราวนะครับผมเพราะว่ามันเป็นด่านใหม่เนาะ อ่ะเรามาดูพระเอกในการอัปเดตนี้ดีกว่าว่ามีการปรับคุกกี้ตัวไหนบ้างนะครับผมตัวแรกเนาะ Earl Grey นะครับผมยกเลิกฟังก์ชันได้รับคะแนนทำลายสิ่งขวางของพนักงานโรงแรมและเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันได้รับคะแนนเมื่อเรียกพนักงานโรงแรมแทนเพิ่มพลังชีวิตที่ได้รับยกเลิกฟังก์ชันฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อเก็บเยลลี่อาหารเปลี่ยนแปลงให้ฟื้นฟูพลังชีวิตมากขึ้นเมื่อเก็บเยลลี่ดินเนอร์สุดท้าย ทุกครั้งที่อัปเกรด candy วิเศษเพิ่ม cool time เพิ่มคะแนน เพิ่มคะแนนเยลลี่ทำความสะอาดเพิ่มคะแนนเยลลี่ดินเนอร์เพิ่มคะแนนเยลลี่ผงอวยพรเพิ่มสมบัติช็อกโก้จุ่มนมเป็นคู่ผสมโอ้ตอนแรกผมไม่คิดว่า Earl Grey จะปรับเยอะขนาดนี้นะตอนแรกผมนึกว่า Earl Grey จะปรับแบบแค่แบบให้เพิ่มคะแนนเฉยๆเพราะว่าโดยรวมเท่าที่ผมเล่นอะ Earl Grey จังหวะมันอะไรมันก็โอเคในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะแต่ว่าปรับอย่างนี้ไม่รู้ว่าจังหวะ skill สุดท้ายมันต้องปรับด้วยหรือเปล่านะผมต้องรอดูอีกทีเนาะสำหรับ Earl Grey White Choc นะผมเปลี่ยนแปลงให้ผลิตเยลลี่ White Choco เมื่อทำลายสิ่งขวางด้วยพลังดาบเช่นกัน จำไอ้ข้อนี้ไว้นะผมเชื่อว่า White Choco เนี่ย แค่อ่านข้อแรกข้อเดียวก็มีความรู้สึกว่า White Choco จะมามืดนะ แก้ไขปัญหาที่ไม่ได้รับคะแนนโบนัสคู่ผสมในกรณีเก็บเยลลี่ White Choco ที่ได้จากการทำลายสิ่งกีดขวาง เพิ่มคะแนน White Choco เพิ่มคะแนน Choco ประกายแสงอ่ะ ก็คือทำลายแล้วได้เยลลี่เพิ่มขึ้น ค่อนข้างน่า สนใจนะสำหรับสายทำแต้มแบบจริงจัง ผมว่า White Choco มีสิทธิ์มามืดสูงมากนะผมสายไหมยกเลิกฟังก์ชันจำกัดความเร็วสูงสุดเมื่อพุ่งไปข้างหน้าครับผมก็คือสามารถพุ่งไปได้แบบเพิ่ม speed ได้แบบเต็มที่เลยขณะที่เก็บลูกไฟแล้วก็ใช้ความสามารถหลักนะครับผม รวมถึงลด cool time ลดคะแนนเยลลี่สายไหม แต่ว่าไปเพิ่มคะแนนเยลลี่หัวใจแทนก็คือน้องอ่ะใช้ skill ได้ค่อนข้างถี่ขึ้นเนาะก็คือเมื่อก่อนอ่ะจังหวะน้องมันค่อนข้างแบบ เป๋นะผมใช้คำนี้เลยจังหวะมันเป๋มากนะผม คือจังหวะมันเป๋มากผมก็เลยอ่ะไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ต้องมีการปรับ cool time เนาะก็ต้องดูกันว่า ไอการปรับมาครั้งนี้จะโหดขึ้นแค่ไหนนะโอเคเราไปดูมีเรื่องการปรับของคุกกี้รสมัสตาร์ดนะผมแต่ว่า ไม่รู้ว่าปรับแต้มหรือเปล่านะเท่าที่อ่านนะมีการยกเลิกฟังก์ชันความแตกต่างระหว่างคะแนนต่ำสุดสูงสุดเปลี่ยนแปลงให้เพิ่มคะแนนกราฟฟิตี้กระต่ายกับคะแนนกราฟฟิตี้ธรรมดาลดคะแนนกราฟฟิตี้กระต่ายให้ตรงกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนะผมแก้ไขปัญหาที่ทำให้ reset cool time การผลิตสเปรย์เมื่อสิ้นสุดความสามารถ อันนี้ตามที่เขียนคือ มันมีการเพิ่มคะแนนเนาะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่มหรือเปล่านะมันเขียนแปลกๆเหมือนกันอ่ะเรามาดูซากุระนะผมเปลี่ยนแปลงให้เยลลี่กลีบดอกซากุระไม่ปลิวอยู่กลางอากาศเมื่อกลับจาก bonus time ก็ ไม่มีการปรับแต้มนะซากุระรอบนี้ก็คือแค่ปรับเหมือนเป็นเหมือนปรับ bug เฉยๆนิดหน่อยนะครับผมเจ้าหญิงแก้ไขที่ทำให้การแสดงคะแนนของเยลลี่หัวใจสีชมพูไม่เปลี่ยนเมื่ออัปเกรดคุกกี้แม้ว่าในความเป็นจริงคะแนนจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ตาม อันนี้ก็ไม่ได้เป็นการ buff เนาะเพราะว่ามันเหมือนเป็นการแก้ bug เฉยๆ Mint Choco แก้ไขอธิบายความสามารถจากผลิตดอกไม้เหรียญยักษ์นะผมเป็นตามจำนวนอัตราที่กำหนดเป็นตามจำนวนที่กำหนดแทน ก็เข้าใจง่ายขึ้นมั้งเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ จานถ้วยลอยชา จานรองถ้วยชานะผมมีการปรับให้ลด cool time ลดคะแนนน้ำยาวิญญาณเพิ่มพลังอ้าวดีขึ้นไหมเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันเป็นเพชรให้ potion ที่ผมว่าผมชอบนะ เพราะว่ามันไม่อิงตามเยลลี่นะผมมันผลิตได้เลยแม้ว่าจะไม่มีเยลลี่เนาะกรรมการนาฬิกานะผมเปลี่ยนแปลงการเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดที่เพชรเก็บเป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดขณะที่พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูงสุด อันนี้ดีนะผมมันทำให้เราน่าจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นจากความสามารถของเพชรเนาะ พิราบนะผมสายใหม่มีการลด cool time ให้น้อยลง เปลี่ยนแปลงให้เวลาในการขยายร่างเมื่อเก็บไอเทมจดหมายเวลาวิ่งด้วยความเร็วแสงเวลาที่พลังชีวิตลดช้าลงและความเร็วในการลดของพลังชีวิตลดช้าลงให้ช้าลงกว่าเดิมนะผมก็คืออึดขึ้นนั่นแหละจากการเก็บไอเทมนะผมเมื่อก่อนเนี่ยระยะเวลาอึดมันพอไอเทมหมดปุ๊บระยะเวลาอึดก็หมดตามนะผมแต่เหมือนอันนี้เขาจะปรับให้มันอยู่นานขึ้นนะในเรื่องของไอเทมนะผมก็น่าจะดีขึ้นมั้ง Dino Popping นะผมแก้ไขปัญหาที่ทำให้ reset ระยะ cool time เมื่อพูดลูกกวาด Popping ระเบิดหมดแล้วก็คือ เมื่อก่อนมันต้องเก็บทั้งหมดถึงจะ cool time reset ใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือ แค่ผลิตปุ๊บก็ reset cool time เลยก็ดีขึ้นนะ เหมือนได้ cool time มาฟรีๆนะครับผมกวางมะเดื่อเปลี่ยนแปลงให้เยลลี่ชิ้นส่วนมะเดื่อปรากฏขึ้นเมื่อถึงเวลาที่กำหนดปรากฏขึ้นบนอากาศด้วยนะครับผมก็คือ ใช้งานง่ายขึ้นโอ้แต่ patch นี้ยาวเนาะนกฟินิกซ์แมกมานะผมยกเลิกลบฟังก์ชัน ลบเยลลี่ขนนกฟินิกซ์ที่ผลิตเกินจำนวนในกรณีที่ผลิตขนนกฟินิกซ์จำนวนเกินกว่าที่กำหนดในการพุ่งไปข้างหน้าและเปลี่ยนให้เป็นฟังก์ชันไม่ผลิตเยลลี่ให้เกินจำนวนและให้อยู่ในสถานะรอการผลิต ไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือแย่ลงนะผมแต่ว่า ก็ไม่น่าต่างกับเดิมมั้งก็แค่ ไม่มีเกินมาแค่นั้นเองนะผมพิราบสายไหม Tumbler เกฟฟุตกล่อง candy ซาบซาขวดผูกโบ4ตัวนี้มีความเหมือนกันคือผลิต item ที่ทำให้เลือดไม่ลดนะครับผมเปลี่ยนแปลงให้เวลาที่ทำให้พลังชีวิตลดช้าลงหยุดทำงานเมื่อความสามารถโดนหยุดชั่วคราวทั้ง4ตัวนี้มันมีเรื่องของการลดพลังงานช้าลงเช่น ถ้าเราขึ้น bonus time ระหว่างที่เก็บ item ไปใช่ไหมแล้ว item หมดฤทธิ์พอลง bonus time มาปุ๊บไอความสามารถพลังงานลดช้าลงก็หยุดไปด้วยนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเขาจะปรับให้พลังงานลดช้ามัน ลดลงตลอดเวลาก็คือให้มันได้ item ตลอดอ่ะก็ถือว่าดีนะดีดีดีนะครับผม สรุปเรามาดูกันสมบัติที่ buff นั่นก็คือไม้ตีไข่ครีมเยลลี่นะครับผมเปลี่ยนแปลงให้สามารถดึงดูดเยลลี่ติดปีกเพิ่มขอบเขตในการดึงดูดเพิ่ม cool time เพิ่มคะแนนเยลลี่คัพเค้กก็ดีนะไอไม้ตีไข่เนี่ยผมก็ชอบนะแต่ตอนนี้มันไม่ได้ใช้ไงก็ดีนะผมคือสมบัติบางชิ้นมันได้ buff 2-3 รอบในรอบปีผมว่ามันก็เกินไปนะบางชิ้นก็แบบเน่าเน่าตายคาคลังไปแล้วอะไรเงี้ยไม้ตีไข่ครีมเยลลี่ก็ไม่ค่อยได้ไม่เคย buff เลยนะผมก็ดีแล้วที่ buff กลับมาเนาะ แล้วก็มีการปรับคู่ผสมเพิ่มคะแนนของเอลเกร White Choc แล้วก็สายไหมนะผมก็เข้าใจได้แหละเพราะว่ามันปรับ3ตัวนี้เป็นหลักเท่ากับว่าอีก4ตัวก็คือมัสตาร์ดซากุระไดโนเสาร์แล้วก็เจ้าหญิงไม่ได้มีการปรับใน patch นี้นะครับผมคือปรับแต่ปรับแบบเหมือนอารมณ์เหมือนปรับสมดุลปรับ bug อะไรแก้ bug อะไรประมาณนั้นมากกว่านะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแพ็กเกจของผู้อัคคีนะครับผม ให้ไปจบวันที่14ก็จะมีแพ็กเกจผู้อัคคีแพ็กเกจพยัคฆ์อัคคีแพ็กเกจ candy พิเศษผู้อัคคี Max Level Pass ผู้อัคคีนะครับผมโดยทั้ง3แพ็กเกจเนี้ยมันจะกลับมาอีกทีนะครับผมในรูปแบบใหม่ในวันที่14มีนาเพราะว่าเกมจะมีการมีข่าวมาแล้วนะผมว่าเกมจะมีการปรับเรื่องของวิธีการหาคุกกี้แบบใหม่ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันดีน้อยแค่ไหนนะคือถ้าที่ผมอ่านอ่ะ epic หาง่ายขึ้นแต่ที่ผมเป็นกังวลอ่ะคือเรื่องของ Legendary นะผม คือถ้าส่วนตัว ถ้าที่ผมอ่านอ่ะที่ผมแบบรู้สึกว่าไม่ดีเท่าไหร่ก็คือเรื่องของการเอา point mileage ออกนะผมระบบ point mileage ผมว่ามันค่อนข้างสำคัญนะ มันทำให้การบริหารจัดการในการหาคุกกี้มันง่ายขึ้นอย่างผมอะ ไม่มีเพชรเยอะใช่ไหมเออไม่มีเพชรเยอะ แต่ว่าก็ยังหาคุกกี้ใหม่ได้เรื่อยๆ เพราะว่าผมอะใช้คริสตัลในการเปย์เรื่อยๆ แล้วก็สะสม point นะผมแต่ก็ต้องรอดูอีกทีนะ เพราะว่าระบบมันมาวันที่ 4 นะผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงในภายหลังก็เป็นได้เนาะ มีการปรับ bug นะผมคุกกี้ซากุระปัญหาที่ทำให้เยลลี่ดอกซากุระปรากฏเพิ่มขึ้นเมื่อกลับจาก bonus time แม้ว่าไม่ได้อยู่ในขณะใช้ความสามารถ ทีมงานจะเร่งการแก้ไขปัญหาดังกล่าวและทำการอัปเดตโดยเร็วที่สุด ก็คือมี bug ของซากุระนะผมแต่ว่าก็ไม่น่าส่งผลอะไรมากมายหรอกมั้งก็แค่เหมือนได้แต้มเพิ่มขึ้นกว่าเดิมทั้งที่เกินกว่าที่ควรจะเป็นนะผมอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ปรับมาทั้งหมดของ patch นี้นะผมโอ้เยอะมากเป็น patch ที่ปรับเยอะจริงๆนะผมคือเหนื่อยอ่ะเออพูดเหนื่อยเลย อ่ะโอเค รับรางวัลมานะ ก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะผมเราไปหาคุกกี้ใหม่กันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ระบบกาชายังอยู่เหมือนเดิมนะ เนี่ยยังอยู่นะผม ซึ่งระบบ point เนี่ยผม มันไม่อยู่อ่ะ งั้นผมจะขออนุญาตใช้กุญแจที่อุตส่าห์ดองมาตลอดหลาย2ปีเลยแล้วกันนะผม จะใช้คำว่า2ปีก็2ปีนั่นแหละ ผมก็ดองกุญแจมาน่าจะเกิน2ปีละ <laughs> ไม่เคยใช้เลยนะผมย้ำว่าไม่เคยใช้เลยจริงๆ คือใช้แบบใช้น้อยมากกุญแจเนี่ย มันก็เลยเยอะอย่างที่เห็นนะผม <laughs> หลายท่านอาจจะแบบ จะเก็บไว้ทำซากอะไรเยอะแยะนะผมคือต้องเข้าใจนิดนึงว่าคนบางคนก็นั่นแหละ คือผมอยู่ในข่ายของคนที่คริสตัลไม่เยอะ แต่ว่า เน้นทำของดองอะไรเงี้ย คือ เพชรมันใช้นิดเดียวมันก็เปิดหา level max ได้แล้วไง เกมนี้มันไม่ได้แบบใช้เยอะแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นนะฮะ point แม่เลทนี่ผมไม่รู้ว่ามันไม่รู้สิงั้นขอ save ไว้ก่อนแล้วกันสำหรับเรื่อง point นะผม คือ point เนี่ยมัน ผมต้องดูอีกทีว่า point อ่ะมันนั่นแหละ คือ เราไม่เห็นภาพไง เราก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าไอ้ระบบใหม่มันจะดีมากน้อยแค่ไหนนะผม มันอาจจะดีขึ้นหรือมันอาจจะแย่ลงก็ได้ ถ้าแย่ลงก็รอด่าแค่นั้นเอง <laughs> สำหรับผมนะ ถ้ามันแย่ลงผมก็รอด่านะผมถ้ามันดีขึ้นก็โอเคไปนะ อ่ะ จะสังเกตว่าผมไม่มีลูกบาศก์แล้วนะผมก็ เพิ่มอัตราสุ่ม Project Runway Chapter 1 Chapter 1 แสดงว่าอะไรครับ กลางเดือน น้องทามมา แสดงว่ามันน่าจะมีมาอีกตู้ โอ้โห เสียเงินแบบเสียเงินจ้าดๆนะฮะ เท่ากับ skin rare ไม่มาใช่ไหม นั่นไงใช่ไหม ฉันคิดถูกใช่ไหมซาร่า ฉันคิดถูกใช่ไหม B1 ใช่ยังไม่มาใช่ไหม เลื่อนให้แน่ใจก่อน ใช่ยังไม่มานะครับผม skin rare 4ตัวยังไม่มา ตอนนี้มีแค่ skin ใหม่ทั้งหมด3 skin นะครับผม โอเค ก็ถือว่ายังปานีประนอมอยู่มั้ง งั้นผมก็คงอาจจะต้องเก็บลูกบาศก์ไว้ดองรอตอนกลางเดือนละกันนะฮะ เพชรผมขอเก็บไว้ก่อนละกัน ผมอยากเก็บเพชรไว้ก่อน แล้วตังค์ผมเหลือแค่140 ล้าน ถ้าเหมือนระบบใหม่มันจะไม่ได้เหรียญด้วยนะผม ก็อาจจะต้องมีวิธีการหาเหรียญแบบใหม่นะ อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันที่สมบัติกันเลยดีกว่าเนาะ แต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียเพชรเปิดสมบัติอยู่ดีเนาะ แต่เหมือนสมบัติจะใช้ระบบเดิมนะ สมบัติยังใช้ระบบเดิมอยู่ เท่ากับว่ากาชาจริงๆนี่ก็เหลือแค่สมบัติกับ skin แล้วนะ พวกสกุล skin เนี่ย มันมีอะไรบ้าง <coughs> ขออภัยนะผมที่เสียงอาใจนี่นิดนึงนะ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะผม เพราะว่านั่นแหละเสียเวลาอ่าน patch ไปเยอะมากเลย แต่ต้องอ่านอ่ะ มันสำคัญนะฮะ บางทีถ้าไม่อ่านนี่มันทำเราแบบตกข่าวได้เลยนะ โอ้โห สองแพ็คติดเลย มันไม่ได้ไหมล่ะ เอ้ย เราต้องหาทั้งหมด16ชิ้นนะฮะ อ่ะ12แล้วเว้ย โอ้โห พอพูดดี พอออกดีปุ๊บ มัน โอ้โห เงียบ2แพ็คติด นี่มันเทียบเท่ากับการเปิด3แพ็คเลยไหมล่ะ เอ้ย เกินไป อีกชิ้นหนึ่ง ออกเถอะ โอ้โห เกินไปพี่ รวมๆนี่เปิดไป ถ้ารวมพอยค่าพอยด้วยนี่ก็ 30,000 นะ สมบัติ ไม่ใช่ค่าพอยค่าตั๋วด้วย <laughs> รวมกับค่าตั๋วด้วยนี่ก็ 30,000 บวกนะ สำหรับสมบัติเรา หนักอยู่นะ อะไรอะ อ๋อ เป็นหีบรางวัล ไร้สาระชะมัดเลย <laughs> แบบสุ่ม100อัน โอ้ไร้สาระมากเลย ถ้าเวลมันมาถึงจุดนี้แล้วให้รางวัลแค่นี้มันมีประโยชน์อะไรฟะ ไข่ legendary นะครับผม ผมก็ตันหมดแล้วอะ ถ้าเวลมันมาถึงจุดนี้ส่วนใหญ่มันก็จะตันกันหมดแล้วปะ ทำไมให้รางวัลเป็นอะไรแบบนี้งงเลย ให้รางวัลเป็นตั๋ววิ่งเบรกเอาวิ่งดูมีประโยชน์กว่าอีก อ๋อ combo กับไอ้อะไรนะ เมอแรง สัตว์เลี้ยงให้พลังงานลดช้าลง 8% เหรอ ติ่นตุตุนะเนี่ยเซตตัวใหม่นี่ผมว่าผมต้องอะไรนะ ผมต้องปวดหัวในการคิดเซตแน่เลย <laughs> อ๋อ combo กับ White Choco โอเคได้นม แล้วสายใหม่ได้อะไรอะ สายใหม่เล่นกับพิราบสายใหม่เหรอ อ๋อนี่ไงแดรี่มาอยู่ตรงนี้ โอเค สายใหม่เล่นกับไอเนี่ยเหรอไออะไรนะ โอ้โห ครั้งแรกก็แตกเลย อ่ะ เอาให้มันบวก6ไปเลยลูก เขามีตั๋วอยู่ 54 ใบเนาะเริ่มต้นเรามาดูกันดีกว่าว่าจะจบที่เท่าไหร่นะฮะ ไม่รู้ว่า 54 ใบจะพอไหมคิดว่าไม่น่าพอนะสำหรับตัว 54 ใบ ตัว 200 กว่าใบยังเคยสลายร่างแล้วไม่บวก 6 มาแล้วเลย อย่าไปอะไรมากเลยนะ ขึ้นบวก 4 ให้ชื่นใจหน่อยก็ได้ คือต้องบ่นใช่ไหม <laughs> คือต้องบ่นฉันต้องบ่นใช่ไหมเธอถึงจะตีติดง่ายนะฮะ อย่าให้พูดคำพูดศักดิ์สิทธิ์นะ <laughs> อย่าให้ต้องพูดคำพูดศักดิ์สิทธิ์นะ ผ่านตัว 54 ใบไปเรียบร้อยแล้วนะผม 6 8 6 10 6 2 4 6 6 8 70 72 74 76 78 80 82 84 86 88 90 92 94 96 98 100 เป๊ะ100นะฮะ ถ้าเทียบเป็นสลักก็คือตีไปทั้งหมด100สลักนะผมตีไป50ครั้งได้บวก6เนาะ ก็เรทก็อยู่ในกลางๆนะไม่แย่ไม่ดีนะก็กลางๆอ่ะกลางๆแบบกลางๆจริงๆอ่ะไม่แย่ไม่ดี สำหรับ100ครั้งนี้ก็ถือว่า <laughs> ก็ปกติแหละ โอเคตี candy บวก5เรียบร้อยนะฮะมี candy อะไรบ้างมีหมี่ทุกชนิดกับเยลลี่ทุกชนิดที่น่าสนใจนะ เอาอะไรมาก็ได้มั้ง ตอนนี้ขอแค่เป็นลุงก่อน แต่อยากได้ไม่หมี่ทุกชนิดก็เยลลี่ทุกชนิดอย่างที่บอกนะ ชมพูว่าเอามาใช้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปตีแก้ที่หลังนะผม เรามาดูความสัมพันธ์กัน ใครอยากดูตัวไหนก็ stop คลิปแล้วก็กดดูไว้นะผมจะค่อยๆไปนะ โอเค ใครอยากอ่านความสัมพันธ์ก็ แคปรูปเชิญไปนะผม มาเดี๋ยวเราไปเล่นกันในศูนย์ฝึกดีกว่า อ๋อแล้วก็มีการประชันกิลซีซั่นใหม่กันด้วย นี่ไงมีการปรับ เรื่องของโหมดให้มันดู จะใช้คำว่าดูดีขึ้นก็ไม่ต่างจากเดิมอ่ะก็แค่ปรับใหม่ให้มันดูงงขึ้นเฉยๆ <laughs> เราก็ต้อง มานั่งจำไอคอนใหม่อ่ะ ขอดูไอ้ด่านวิหารศักวีรบุรุษศักดิ์สิทธิ์เหมือนนั้นจะเป็นด่านจากแชมเปี้ยนลีกมั้ง ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นหลังไมค์แล้วกันขอไปเล่น challenge คุกกี้ตัวใหม่ก่อนนะผม ดูซิเขาใช้อะไรกันบ้าง วิปครีม สมบัติใหม่ไหมพรมแล้วก็ Legendary นะผม Legendary นี่มันฆ่าไม่ตายจริงๆเลยเนาะ อย่างว่าอาจจะต้องรอสมบัติ Legendary ใหม่นะครับผม ซึ่งผมว่าก็น่าจะอีกประมาณสักเดือน2เดือนแหละมั้ง เขาคงยังไม่รีบอะไรนะเข็นตัว Legendary ใหม่มาฆ่าผู้ขับขี่หรอก อันนี้ผมดูในรีวิวมาแล้ว ก็คือ บินตามไปเลย แล้วถ้าผมปล่อยตก บินตกอ่ะ อ๋อ ก็จะเป็น miss โอเค get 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 โอเค get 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 ฉัน get ละ ก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไร นี่มันอีนางแพนเค้กชัดๆเลย <laughs> ตอนแรกอะผมเห็น skill แล้วผมนึกถึงอะไรรู้ไหมแพนเค้ก แพนเค้กอะมันคือ skill มันคือวิธีการเล่นเดียวกับแพนเค้กเลย ก็คือ บินไปตามเส้นเรื่อยๆนะผม คล้ายๆกับโยคะด้วย แต่โยคะมันเป็น มันต้องบังคับให้เป็นเส้นตรงไง แต่ว่า ผมว่ามันเหมือนแพนเค้กอะมันเหมือนแพนเค้กสุดละ เพราะว่าแพนเค้กมันต้องบินตามลูกโอ๊กใช่ไหม อันนี้ก็คือบินตามสายไปเรื่อยๆนะฮะ บินตามเส้นไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ hitbox ก็ใหญ่ระดับหนึ่ง โอเค ก็ไม่ได้เข้าใจยากนะผม ก็ถือว่าความสามารถก็กลางๆนะ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็ เหมือนจะอะไรนะ ต้องรอความสามารถมันทำงาน มันให้พลังงานลดช้า 8% ด้วย นี่แหละที่ผมสนใจ คือต้องดูจังหวะผัดแรก Oh my god Oh my god อ่ะ เมื่อกี้โชว์บงไปเยอะนะครับผม <laughs> โชว์บงไปเยอะ ก็เลยอ่ะ คัดมา เอาใหม่ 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 เดี๋ยวไปตัดเอาก็ได้ <laughs> ด้วยอำนาจแห่งการตัดต่อจงสำแดงฤทธาณบัดนี้ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรมั้ง สมบัติก็ม้วนม้วนม้วนไปเรื่อยๆ แล้วก็เด้งมา แล้วก็ให้เก็บ โอเค สมบัติก็ไม่ได้มีอะไรลูกเล่นอะไรเป็นพิเศษนะครับผม แค่มีเอฟเฟกต์ขึ้นมาด้านหลังเรา ก็ปกติมันไม่ค่อยมีสมบัติที่เป็นเอฟเฟกต์ด้านหลังเราเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นด้านหน้านะ อันนี้ มีกี่ตัวที่เป็นสมบัติแบบที่มีเอฟเฟกต์มาจากด้านหลังเรานะฮะ ไอ้โหนนี่ผมรู้สึกว่ามันทำให้กะระยะยากมากเลย อย่างว่ามันเป็นรูปแบบ ด่านแบบใหม่เอา มันเป็นเขาเรียกว่าไง มันเป็นลูกเล่น จะบอกว่าลูกเล่นใหม่มัน ก็เคยมาในความสามารถของนักสำรวจอะแต่ว่านั่นแหละ ก็ไม่เคยชินอยู่ดีนะ ไอ้การโหนเนี่ย ก็ยังไม่ชินอยู่ดีนะ เรื่องการโหนเนี่ย โอเค รู้สึกว่ามันแอบต้องอะไรนะ มันแอบต้องลงให้เป๊ะก่อนด้วยนะ มันถึงจะโหนได้ถูก มันถึงจะโหนลงถูกจุดอะ แอบใช้งานยากเหมือนกันนะ ถ้าแบบลงจุดโหนไกลไปบางทีมันลง landing จุดที่มันแบบไม่ตรงกับจุดเยลลี่อ่ะ มันทำให้เราพลาดเยลลี่ได้เลยนะ หรือชนได้เลยก็มีนะ ถ้าจังหวะมันแย่ โอเค ไม่ตกมาตาย กำลังจะพูดเลยว่าไม่ตกมาตายแหละ แล้วก็นั่นแหละ ตกเครื่องให้ดูเลย อันนี้ขอโดดให้ผ่านๆก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยไปฝึกละกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่นความแม่นละกัน แอบไม่ชอบ challenge นี้แฮะ <laughs> รู้สึกมึนไปหมดเลย เฮ้ย เลยเหรอ เมื่อกี้โดดเลยเหรอ มองไม่ทัน อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่คัดแล้ว ไม่ตัดแล้ว ฉันไม่ตัดแล้ว โอเค บินไป อันนี้น่าจะได้บินครั้งสุดท้ายนะผม เพราะว่าชนไปทีไปดอกหนึ่งเนาะ น่าจะไม่ถึง diamond นะ ดูทรงแล้ว โอเค น่าจะได้จบที่ประมาณ ruby นี่แหละ อาจจะต้องไม่ชนนะ เพื่อที่จะ skill สุดท้ายทันเนาะ ด่านมันแอบยากอยู่เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไป หรือเพราะเราไม่ชิน น่าจะพอไม่ชินมากกว่านะ ไอ้ที่มันโหนๆเนี่ย ผมว่าไม่ชินที่มันโหนๆมากกว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ด่านมันไม่ได้ยากหรอก เราไม่ชินที่มันโหน <laughs> ท้าทายน้องกัดผ้าเลย กัดผ้ากัดนึกถึงตัวอะไร ตัวละครตัวหนึ่งใน Kamen Rider Drive อะ <laughs> นึกถึงเบลนอะ <laughs> กัดผ้า น่าสงสาร โอ้ยเนาะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปเปคุกกี้เมอแรงแล้วก็อ่าน patch เนาะ ก็ถือว่าเป็น patch ที่มีอะไรค่อนข้างน่าสนใจเยอะนะ เพราะว่าอย่างว่าปรับคุกกี้ตั้ง3ตัว แล้วก็ skin ใหม่มาตั้ง3 skin นะผมแถมช่วงกลางเดือนน่าจะมี skin น่าจะทยอยขน skin ของพวกไดโนเสาร์มาอีก ช่วงกลางเดือนอีก ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะมาแบบเยอะมากน้อยแค่ไหนนะผมก็ต้องรอดูนะ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย
แน่ๆ เพื่อนๆที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาเขาลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะ